ค่ะ
สาธุสาธุสาธ
แม่ไม่ไดุ้เอาไว้
ครับผม
เชิญนั่งที่โซฟาเลยนะครับ
สุรีพรฉัตรจันทึก
ค่ะ
ฉัตรจันทึกพร้อมตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวเล็กนี่กันอย่างหนึ่งนะก่อนดีกว่า
ณประภัสค่ะ
ณประภัสณประภัส
ชัยพินิจนรชาติ
ชัยพิษนรชาติใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เออไม่กลัวจะพูดไม่ถูก
<laughs>
เห็นตัวเล็กหัวขวานทั้งพ่อข้างก่อนพูดไม่ถูกอยู่ <laughs> ครั้งก่อนคุณแม่มาด้วยเนาะ
ค่ะแต่โยมแม่กลับไปบ้าน ที่โคราชค่ะ
โคราชโอ้พี่น้องโคราชคนโคราชตอนนี้
ค่ะ
สาธุสาธุ
แต่ โยมมาทำงานอยู่บนเกือบสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะแฟน พ่อเขาอยู่ ที่ดินจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ
อ๋อ ที่ดินอยู่ที่คุณอะไรสุขใสมั่งอะไร
อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อสุขใสก็มาทำบุญบ่อยอยู่พ่อ
ใช่ครอบครัวเป็นสนิทกันมาก <laughs>
ใช่ใช่สาธุสาธุ เออ
ลูกสาว
ใช่ใช่ใช่
ลูกสาวพี่ จะพงจรัส
ใช่ใช่คงจะละ
นามสกุลสุขใส
แกก็มาทำบุญอยู่อาตมาเนี่ย
ค่ะค่ะบ้านอยู่ตรงเนี้ยค่ะใกล้ๆค่ะ
นี่เราหาหาไม่เจอเลย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อ
วันนี้คุณโยมตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญในบรรยากาศที่ฝนกำลัง ตกโปรยๆแต่ไม่ไม่ไม่หนักแต่ยังไงก็คุณโยมตั้งจิตตั้งใจว่าจะมาทำบุญ ไม่สามารถห้ามจิตใจของโยมได้จะตกขนาดไหนก็หยุดจะมาวันนี้ก็ทำตั้งจิตตั้งใจพร้อม ด้วยตัวเลขคือ คุณโยมณภัทร
ณประภัส
ณประภัส
ค่ะ
นร
ชัยชัยพินิจนรชาติ
ชัยพินรชาติ
ค่ะ
พร้อมด้วยคุณแม่คุณโยมสุริพรฉับจันทึกก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้ายายินแปลงปกปักรักษา คุณโยมขอให้มีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกขิปาลาจีการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุ